สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยหลังการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่าสำนักงบประมาณและกระทรวงการคลังได้มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับแหล่งเงินที่จะใช้ในโครงการว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ตามมาตรา 28 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐแล้วเนื่องจากตามข้อศึกษาของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังพบว่าการดำเนินโครงการของรัฐในอดีตที่ผ่านมาเช่นโครงการคนละครึ่งจะมียอดผู้ใช้สิทธิ์ไม่เกิน 90% ดังนั้นในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งรัฐบาลยืนยันจะครอบคลุมประชาชน 50 ล้านคนเช่นเดิมแต่กระบวนการในการเตรียมงบประมาณเพื่อรองรับการดำเนินการคงไม่เกิน 90% หรือใช้เงินงบประมาณราว 4.5 แสนล้านบาทเท่านั้นซึ่งสามารถใช้วิธีการบริหารจัดการด้วยวิธีงบประมาณตามปกติได้ โดยแบ่งเป็นการดำเนินการผ่านงบประมาณปี 2567 ที่จะมีการตั้งงบประมาณราว 1.6 แสนล้านบาทประกอบด้วยงบประมาณเพิ่มเติม 1.22 แสนล้านบาท และงบประมาณจากการบริหารจัดการในส่วนต่างๆอีก 4.3 หมื่นล้านบาทและในปีงบประมาณ 2568 จะมีการตั้งงบประมาณ 2.8 แสนกว่าล้านบาทมาจากการตั้งงบประมาณ 1.52 แสนล้านบาทและจากการบริหารจัดการงบประมาณในส่วนอื่นอีก 1.32 แสนล้านบาทสุดท้ายเชื่อว่าจะเพียงพอรองรับการดำเนินการส่วนข้อสรุปว่าจะได้ใช้ยอดเงินเท่าไหร่นั้น คงต้องรอดูยอดที่ประชาชนมาลงทะเบียนด้วยอาจจะ 48 ล้านคนงบตรงนี้ก็ครอบคลุมซึ่งตอนนี้วางแผนว่าจะปิดการลงทะเบียนก่อนสิ้นเดือนกันยายนจากนั้นจะสรุปกันอีกครั้งโดยจะใช้กลไกในการบริหารงบเข้ามาดูว่าต้องใช้เงินมากหรือน้อยกว่าที่ตั้งไว้ โดยโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะดำเนินการได้แน่นอนส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นั้นรายละเอียดต่างๆยังเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งจะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ซึ่งท้ายสุดจะมีข้อสรุปหรือข้อคิดเห็นอย่างไรคงขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมและจะมีการแถลงรายละเอียดเรื่องวันลงทะเบียนวิธีการและช่องทางต่างๆในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ที่ยังไม่ได้สรุปเพราะอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่คณะกรรมการดิจิตอลชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานส่วนข้อสังเกตเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในโครงการนั้นมองว่าไม่มีใครคิดโครงการวันแรกแล้วออกเลย การดำเนินการไม่ได้สวยหรูเหมือนฝันเมื่อปฏิบัติจริงก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมเป็นความจำเป็นที่จะต้องทำให้ถูกต้องทั้งหมดด้วย ส่วนการใช้เงินธกส.ตามมาตรา 28 ซึ่งตามข้อเสนอระบุว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นแล้วนั้นนายจุลพันธ์บอกว่าแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีข้อห่วงใยจากหลายฝ่ายในส่วนนี้แต่ก็อยากยืนยันว่าหากต้องดำเนินการจริงก็ไม่มีปัญหาอะไรพร้อมทั้งยืนยันว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะถึงมือประชาชนภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนพร้อมยืนยันว่าข้อเสนอเรื่องการใช้วิธีการบริหารงบประมาณแทนนั้นอาจมีผลกับโครงการลงทุนตามงบลงทุนบ้างแต่ไม่มีผลกระทบในเรื่องเกณฑ์ตามพรบวินัยการเงินการคลัง ทั้งนี้ในส่วนของคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการยังเป็นไปตามเดิมคือผู้มีอายุ 16 ปีกำหนดวันตัดสิทธิ์คือ 30 กันยายน 2567 หรือวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรณปี 2566 สิ้นสุดไปแล้วเมื่อ 31 ธันวาคม 2566 กำหนดว่าจะต้องไม่เกิน 8.4 แสนบาท หรือมีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาท และต้องเป็นผู้มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม 2567 โดยในส่วนสินค้า Negative List ได้ข้อสรุปแล้วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์สื่อสาร ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ขณะที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ และต้องการนำเงินออก จะต้องมีการผูกเบอร์โทรศัพท์แบบรายเดือนเข้ากับระบบด้วย นอกเหนือจากต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี เพื่อป้องกันหากมีปัญหาจะสามารถตามตัวได้ ส่วนแอปพลิเคชันที่จะใช้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลองค์การมหาชน สพร หรือ DGA อยู่ระหว่างการพัฒนาโดยยืนยันว่าจะเสร็จทันภายในปีนี้แน่นอน